สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LeeonGame นะครับ ก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมอ่า Google Interland กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกอ่าด่านสีเขียวทางด้านขวามือก่อนนะครับ เอาละครับ ไปลุยกันเลย เอาละครับ อาณาจักรแห่งความเมตตา เป็นคนใจดีเท่จะตาย เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันครับ
บรรยากาศทุกรูปแบบนั้นติดต่อกันได้ไม่ว่าจะร้ายหรือดี ในมุมเมืองที่สว่างจ้าที่สุด เหล่าตัวสร้างปัญหากำลังแพร่กระจายพลังด้านลบไปในทุกหนทุกแห่ง ขัดขวางเหล่าตัวสร้างปัญหาเพื่อหยุดยั้งความพยายามครอบครองเมือง และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ เพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ดินแดนแห่งนี้ มุ่งไปสู่ยอดของอาณาจักรด้วยการปล่อยพลังบวก เพื่อกำจัดความชั่วร้ายให้หมดไป
เอาล่ะครับ เราต้องมอบพลังบวกใช่ไหม เก็บไว้ใจก่อน
ส่งความอ่อนโยนให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตผู้ต้องการความรัก
อืม แต่ตอนนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนจะมีคนอยากได้กำลังใจทุกคนเลย
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ จากเรื่องไม่ดี
อืม เจ้าตัวนี้นี่เองที่ชอบโพสต์ด่าคนอื่นใน Facebook เดี๋ยวเราต้องไอ้นี่นะครับ ขัดขวาง นี่เนี่ย อ่ะ มานี่ มานี่ มาสิ อ่ะ นี่แน่ บล็อกซะเลย อืม ได้บันไดเลื่อนมาแล้วครับ อ่า มาขัดขวาง มันต้องทำดีเหรอ ได้เลย มานี่ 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 come on นี่แน่ บล็อกซะ อ้าว ถ้าโดนตัวมันเราจะติดลบห้าคะแนนด้วยนะครับ
คว้าโทรโข่งมาใช้รายงานพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเหล่าตัวสร้าง
อืม ได้เลยครับ ต้องคว้าโทรโข่ง รายงานซะ บ๊ายบาย อืม พยายามจะขึ้นอยู่นะครับ แต่ขึ้นไม่ได้ เล่าตกเลย อืม นิดเดียวเอง เอาแหละ ทีนี้ต้องไปไหนต่อเอ่ย อ่า เข้าถ้ำนะครับ รายงานซะ ชอบบูลลี่คนอื่นใช่ไหม อ้าว เรากดใช้ผิดคนก็ไม่ได้นะครับ คะแนนโดนลบนะครับ เดี๋ยวต้องไปด้านหลัง นี่แน่ ไปเลย เอาล่ะครับ มาถึงหอคอยแล้วครับ ได้เวลาทดสอบทักษะแล้ว
สร้างผลกระทบจากจุดเล็กๆ ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ
อืม แชร์แต่สิ่งดีๆนะครับ <coughs> การกลั่นแกล้ง สร้างผลกระทบ อ่า การกลั่นแกล้งหรือเปล่าเอ่ย การกลั่นแกล้งสร้างผลกระทบจากจุดเล็กๆ ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ อืม การกลั่นแกล้งแล้วกันครับ
นั่นไม่ใช่คำตอบอ่อนโยนแบบที่เราต้องการ
อ้าว
ลองอีกครั้งนะ
อืม ผิดเลย คำตอบอ่อนโยนใช่ไหม งงกับ เอ่อ งงกับประโยคที่ว่าสร้างผลกระทบนะครับ อันนี้แล้วกัน อ่า ใช่ด้วย อ่า เหมือนว่าคำถามทั้งหมดนี้จะเป็นคำถามอ่อนโยนนะครับ โอ้โห แหม The Matrix อ๋อ หลบได้
ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับคนที่นิสัยไม่น่ารัก หรือทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ถ้ามีคนมากลั่นแกล้งฉันหรือผู้อื่น ฉันอาจใช้การตั้งค่าเพื่อ
อืม บล็อกคนเหล่านั้นซะ นี่เนี่ย บล็อกซะเลย ไม่จำเป็นต้องไปคุยด้วยนะครับ พวกคนที่บูลลี่นะครับ
ฉันต่อสู้กับพวกที่ชอบสร้างปัญหาได้โดย เมื่อฉันใช้เสียงของฉันเพื่อทำสิ่งดีๆ ก็ถือว่าฉันเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตผู้กล้าหาญ
อืม ประโยคอันนี้ง่ายมากครับ รายงานซะ อื้อหือ เหมือนจะเจอบอสนะครับ น่าจะเป็นตัวพ่อบูลลี่เลย นี่เนี่ย หนึ่งครั้ง ชอบบูลลี่ใช่ไหม อ๋อ แต่เขาก็ต้องการความรักกำลังใจเหมือนกันนะครับ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรทางบ้านนะครับ หรือว่ามีปัญหาครอบครัวนะครับ เราก็ต้องตอบสนองสิ่งดีๆนะครับ ด้วยจิตใจที่ดี ลองใช้วิธีนี้กับคนเหล่านี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาแบบว่า อ่า ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับ ตอบกลับด้วยความหมายที่ดีนะครับ เอาล่ะครับ เพื่อนๆช่วยกันเลย ให้ความรักของเขาซะ เอาล่ะครับ เขาได้กลับมาเป็นคนปกติแล้วครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทุกคนนะครับ ความผิดพลาดย่อมมานำซึ่งอ่าซึ่งการเรียนรู้นะครับ อย่าสนใจใครนะครับที่จะบูลลี่เรานะครับ เมื่อเรานั้นผิดพลาดนะครับ ขอให้ก้าวต่อไปนะครับ จงยอมรับและเรียนรู้ซะว่าเราเรียนรู้ปัญหานะครับ ตรงจุดนั้นว่าเป็นยังไง อย่าไปอย่าเอาจิตใจไปสนใจคำบูลลี่ของอีกฝ่ายนะครับ ให้สนใจแต่ปัญหานะครับ ว่าเราได้เรียนรู้ปัญหาและการแก้ปัญหาแล้ว ถ้าใครจะบูลลี่ยังไงปล่อยเขาไปครับ เราจงตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดนะครับ เอาละครับทุกคนถ้าผู้ใดชอบนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LeeonGame ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ